สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน สิบสอง นักษัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีระกา คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีระกา เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีระกา เดือนกันยายน การงาน ยังไม่ราบรื่นมีปัญหาผู้ใหญ่เจ้านายกำลังติเตือน เพ่งเล็งนะคะ ให้ระวังนะคะ การงานของคุณอยู่ เพศตรงข้ามจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะ ให้ระวังนะคะ ช่วงนี้จะมีความโกลาหลร้อนใจ มีเรื่องราว มีคดีความเกิดความไม่ผาสุกในหน้าที่การงานหรือมีอุปสรรคนะคะ มีคนคิดทำร้ายนะคะ ยังไงขอให้ทำงานอย่างมีสติให้รอบคอบนะคะ อย่าประมาทนะคะ ต่อไปมาดูด้านการเงินค่ะ คุณกำลังจะมีโชคดีค่ะ มีโอกาสที่จะมีช่องทางผลประโยชน์รายได้เข้ามา หลายทางเลยนะคะ การลงทุนจะประสบความสำเร็จในทางที่ดี มีโอกาสที่จะได้กำไรจากการเป็นนายหน้าหรือการติดต่อเซ็นสัญญานะคะ จะสำเร็จผล ในทางที่ดีนะคะ มีโชค มีลาภจากเด็กๆ หรือคนอายุน้อย ต่อไปค่ะ มาดูด้านความรักค่ะ ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จในทางที่ดีนะคะ ได้รับ การอบอุ่นดูแลใจใส่จากคนรัก แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่คนมีอายุในบ้านนะคะ อาจจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหา แต่ความรักของคุณยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านสุขภาพค่ะ ในช่วงนี้ให้ระวังความเครียดนะคะ ความกดดันอาจจะ ความกดดันอาจจะเจ็บป่วยได้ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ และคนในครอบครัวนะคะ อย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงค่ะ ให้คุณไปบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะ น้ำดื่มนะคะ หรือว่าทำบุญกับคนแก่คนชรานะคะ ค่ะ ในส่วนของ ปีระกา เดือนกันยายนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ